สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสตูล FM 95.5 เสนอข่าวท้องถิ่น
อุทยานแห่งชาติทะเลบันซ้อมแผนเผชิญเหตุและการกู้ภัยเสมือนจริง รองรับเหตุฉุกเฉินเมื่อเกิดเหตุอันตรายต่อนักท่องเที่ยวที่ประสบอุบัติเหตุจากการท่องเที่ยวภายในเขตอุทยาน ติดตามรายละเอียดจากผู้สื่อข่าวค่ะ
เมื่อเร็วๆนี้อุทยานแห่งชาติทะเลบันจัดฝึกซ้อมแผนเผชิญเหตุและการฝึกซ้อมกู้ภัยประจำปี 2566 ภายในบริเวณหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติที่ทบ.1 น้ำตกยาโรย ตำบลวังประจัน อำเภอควนโดน จังหวัดสตูล โดยมีนายแสงสุรีซองทอง หัวหน้าอุทยานแห่งชาติทะเลบัน เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติทะเลบัน ศูนย์กู้ภัยอุทยานแห่งชาติที่ 7 จังหวัดสตูล องค์การบริหารส่วนตำบลวังประจัน โรงพยาบาลควนโดน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพชุมชนตำบลวังประจัน หมวดปืนเล็กที่ 3 กองร้อยทหารราบที่ 5021 จังหวัดสตูล และชุดเฝ้าตรวจชายแดนที่ 4302 จังหวัดสตูล ร่วมฝึกซ้อมแผนปฏิบัติการช่วยเหลือเสมือนจริงด้วย หัวหน้าอุทยานแห่งชาติทะเลบันเปิดเผยว่า อุทยานแห่งชาติทะเลบันจัดฝึกซ้อมแผนเผชิญเหตุและการกู้ภัยดังกล่าวเป็นประจำทุกปี เพื่อให้หน่วยงานในพื้นที่ได้เตรียมความพร้อมรับมือช่วยเหลือนักท่องเที่ยว หรือเหตุฉุกเฉินอื่นๆได้ในทุกสถานการณ์ รวมทั้งยังเป็นการสร้างความมั่นใจด้านความปลอดภัยในการท่องเที่ยว ให้แก่นักท่องเที่ยวที่เข้ามาท่องเที่ยวในเขตอุทยานแห่งชาติทะเลบัน โดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมฝึกซ้อมเสมือนจริง โดยจำลองสถานการณ์กรณีมีนักท่องเที่ยวประสบอุบัติเหตุพลัดตกจากบริเวณน้ำตกยาโรยจำนวน1ราย ซึ่งผู้ป่วยมีอาการขาผิดรูป โดยเมื่อเจ้าหน้าที่กู้ภัยประจำหน่วยแจ้งประสานงาน ก็จะเข้าให้การช่วยเหลือและปฐมพยาบาลเบื้องต้น โดยใช้วิธีกู้ภัยภาคป่าภูเขาเคลื่อนย้ายผู้ป่วยด้วยรถกู้ภัยอุทยานแห่งชาติ ก่อนนำส่งโรงพยาบาลควนโดนตามขั้นตอน ซึ่งผลของการฝึกซ้อมการช่วยเหลือนักท่องเที่ยวที่ประสบเหตุเป็นไปด้วยความเรียบร้อยตามแผนการ หัวหน้าอุทยานแห่งชาติทะเลบันกล่าวเพิ่มเติมว่าการฝึกซ้อมดังกล่าวเป็นการเตรียมความพร้อมช่วยเหลือนักท่องเที่ยวที่เจ็บป่วยบาดเจ็บจากการท่องเที่ยวในเขตอุทยานแห่งชาติตามนโยบายกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชที่กำหนดให้ทุกอุทยานพร้อมดูแลความปลอดภัยแก่นักท่องเที่ยวที่เข้ามาท่องเที่ยวในพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติทุกแห่งทั่วประเทศ อนุชา หมัดอดัม สวท.สตูล รายงาน
ติดตามข่าวย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ radio.prd.go.th/satoon